อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย มันเผิงขาไล่เด้อพี่น้องมันพูด เอาพอได้แกงอยู่ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าพี่น้องทักทายกันเช้าวันที่24 มิถุนายนปี66ก็เข้าป่าหาอยู่หากินหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง มาลุ้นมารอนำกันว่าสิได้สิหมานบ่ก็ทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ เดินทางกับคนส่องป่าคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ ส่วนยายเกดให้เพิ่นพักผ่อนพี่น้องหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดกับผมอยู่2 มื้อ ร่างกายบ่ทันแข็งแรงปานใดพี่น้องก็เลยบ่อยากให้เพิ่นเดินทางนำ ให้เพิ่นพักผ่อนก่อน ช่วงนี้ก็ลุ้นกับคนส่องป่าไปก่อนพี่น้อง เพิ่นว่าสิได้สิหมานส่ำใดหมายที่มากับป่าหนองเม็กล่ะพี่น้องมื้อนี้พี่น้องดอกแรกแหกหมานของเสาร์วันที่24เด้อพี่น้องเดินทางคนเดียวมื้อนี้ ให้ยายเกดพักพี่น้อง หมายที่มากับป่าหนองเม็กล่ะพี่น้องนี่เป็นเห็ดผึ้งขาลาย ลุ้นนำกันพี่น้อง อีกจุ่มหนึง <coughs> เป็นช่วงเห็ดบ่หลายเด้อพี่น้อง เป็นช่วงเห็ดว่ายช่วงนี้กะลุ้นนำกันสิได้สิหมานส่ำใดอีกดอกหนึง อ๋อ โฮมนี่ได้3ดอกแล้วพี่น้องเป็นผึ้งขาลาย ตัวนี้เป็นเห็ดลังซ้ำพี่น้อง ช่วงเห็ดบ่ค่อยมีก็เก็บทุกเห็ดล่ะพี่น้อง ตัวนี้เป็นผึ้งดำพี่น้อง เอาไปมากก็สิหมานพอได้แกงอยู่เด้อนี่พอเรืออยู่พี่น้อง เอาผึ้งขาลายอีกดอกหนึ่ง มันแต่ดอกเพอเวอร์เกือบเถอะเนาะพี่น้องมานี่ โอ้ บานแต่บ่ทันเฒ่าพี่น้องยังหนุ่มอยู่ เอาอีกดอกหนึง เอามาเจออีก2ดอกพี่น้องเป็นเห็ดผึ้งขาลายเด้อพี่น้องนะ แกงแซ่บคือกันพี่น้องเห็ดตัวนี้ หลักๆช่วงนี้ก็สิมีเห็ดพวกนี้แหละพี่น้อง บริเวณไม้ป่าบ้านหนองเม็ก ส่วนหมู่ว่านกับเมื่อก่อนนี่ไปไม้ป่าบันบกพี่น้องหมานเห็ดถ่าน เห็ดบ่หลายพี่น้องก็เลยบ่ให้ยายเกดมานำ เพราะเพิ่นได้ฟักเพิ่นนำ อีกดอกนึง อุ้ยงามแฮง ให้เพิ่นพักฟื้นพอเก็บแฮงไว้เห็ดรอบต่อไปล่ะพี่น้องรอบนี้คาดว่าสิหลายอยู่เห็ด ได้แกงเอาเจาะแหละพี่น้องนั่นหมานเห็ดผึ่งคาไล่พี่น้องมื้อนี้ อ่ะตัวนี้เป็นเห็ดก้อนอาแหงพี่น้อง อ่ะอีกดอกนึงมาสองดอกเหมือนกัน แซ่บคือกันล่ะพี่น้องนี่หนึ่งจิ้มแจ่ว ตัวนี้ขาเพิ่นเอาไปกิน ตัวนี้จูมงามๆเลยพี่น้อง อีกจูมนึง ขาดเลยแว่งก้อน อีกดอกนึง เป็นก้อนอาแหงพี่น้อง ก็เป็นพวกเห็ดดอกเห็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องตัวนี้ พออีกแล้วพี่น้องตัวนี้จูมผึ่งคาไล่พี่น้อง นั่นย่ำมันกับมันอยู่เด้อพี่น้อง ว่าบาปว่าแต่ผมเป็นคนบ่หมานหลายนั่นย่ำมันก็มีคือกันนั่นจูมงามๆเลยพี่น้อง อีกจูมนึงงามๆพี่น้อง ผึ้งขาลายตัวนี้มันเห็ดหยัง เป็นเห็ดลังซ้ำพี่น้องดอกยางงามอยู่นะ อุ้ยขาเบิ่งแน่พี่น้องพุ่น ตัวนี้เห็ดก้อนอาแหงพี่น้อง อีกสองดอก เป็นก้อนอาแหงคือเก่าแล้วพี่น้อง อุ้ยขาหลาดเลย หลังจากรอบนี้ต่อไปก็สิเป็นพวกเห็ดหนาแหล่เด้อพี่น้อง เห็ดหนาแหล่เห็ดดินเห็ดร่วมทั่วไปเนี่ยที่เกิดตามมาไม่ตองนอนๆแม่นหยังเนาะ ว่าเห็ดหลังแหล่บ่พี่น้อง อุ้ยเห็ดหลังแหล่อีหลีตัวนี้ เป็นแดงส่ำแล้วพี่น้อง เป็นพวกแดงซ้ำนี่ละพี่น้องแต่เป็นตัวนี้ที่เป็นอีกสีหนึ่งขายเห็ดลังแหล่ดอกหนึ่งดีอยู่หกอยู่ เล่นไปเล่นมาก็สิหมานอยู่เด้อพี่น้องนี่ ดอกงามๆ ตัวนี้ใบตองนอนๆ คิดว่าแม่นละพี่น้องน่านย่างสวย นี่ดอกนึง ตัวนี้จูมงามแฮงพี่น้องเลย ตัวนี้ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง ตัวนี้ผึ้งขาลายสองดอกพี่น้อง กะสิหมานพอได้แกงอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้อาจสิบ่หลากหลายปานใด เป็นช่วงเห็ดบ่ค่อยหลายพี่น้องช่วงนี้ ตัวนี้เห็ดนาแหล่พี่น้องเกิดได้เด้อพี่น้องนี่ แต่ว่าเกิดบ่หลาย เกิดจนบานอีกสองดอก อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ผึ้งขาลายจูมงามแฮง ใหญ่จักกะตาเด้พี่น้องมึงเนี่ย พูด มาแล้วบัดนี้พี่ พี่ พี่มีแต่จูมงามพี่ หลักๆก็สิเป็นเห็ดปวกนี่เด้อพี่น้องช่วงนี้ ผุนดอกนึงเอาไว้ก่อน เอ้ยแต่ละจูม อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย มันผึ้งขาลายเด้อพี่น้องมันพูด เอาพอได้แกงอยู่เบิ่งแน่ดอกนี่พี่น้อง บานแต่ว่าบ่ทันเฒ่าพี่น้อง พูด พอดีแกงแสบ ป๊าดสองดอกนี่พี่น้องมึงเนี่ย อุ้ย มาไม้นี่แต่เสายังสีหมาน ไม้นั่นคนหลายเอ้าพออีกเลยพี่น้อง คันจังสีสิได้เร็วอยู่พอเลยจังสี อีกจุ่มหนึ่งพี่น้องมึงเนี่ยขา อันตันเลยพุ่น มาไม้นี่แต่เสายังสิหมานแหละป่านนี้อีกจุ่มหนึ่ง มาเจอเห็ดถ่านเด้อพี่น้องป่านนี้พี่ มึงเนี่ย ป้าบ้านบกเริ่มเฒ่าแล้วป้านี่กำลังจูมพี่น้อง พี่ นี่มีแต่ดอกงามๆนี่ เป็นถ่านใหญ่ถ่านโตนล่ะพี่น้อง นี่บานดอกหนึ่ง พี่มีแต่จูมพี่ พี่ พี่ ทุกปีห่มนี่ได้เป็นกระตาพี่น้อง แต่นี่คือซีเมนต์กำลังเกิดแล้วคือ นี่ก็ถือว่ามีอยู่พี่น้องมีอยู่ นี่ พี่ จุ่มขึ้นใหม่ เอาลุยก่อนพี่น้องบัดนี้ปุ้ยจุ่มงามแห้ง งานมาสิมานพี่น้อง มื้อเช้าอยู่ไม้ปลาหนองเมกฟังทั้งนั้นบ่ค่อยได้ปานใดพี่น้อง ขามานี่คือแต่จะจูมนี่โอ้ อุ้ย จูมนี่พัดแห้งแต่คักบาดนี่ มึงแน่พี่น้อง อุ้ย พูด ดอกยางงามเลยเอามึงแน่พี่น้อง แต่ละจูมนี่มึงเนี่ยตาสะออนแน่พูด เอาตัวนี้มีหยังแทะแน่ นี่พี่น้องแต่ละจูมนี่ แต่บ่มีดอกบานเลยเด้อพี่น้อง เอามึงแน่พี่น้องแต่ละจูมนี่ พูด ส่วนอยู่ป่าบานบกเริ่มบานเบิดเริ่มเถาแล้วพี่น้อง ต้นยังเกิดใหม่อยู่ แม่พี่เต็มอุ้มอยู่ เกิดเป็นแป้นพี่น้องเอ้ย มาแล้วบาน หลังดำแต่ทองขาวพี่น้องเฮ็ดทานนี่ บานก็เอาพี่น้อง นี่ โอ้ บานแต่บ่ทันเฒ่าพี่น้องทองยังขาวอยู่ หนึ่งดีๆกินกับส้มตำสุดยอดเลยนะจูมนี่พี่น้อง พูด อีกจูมหนึ่ง นี่จูมหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้จูมขึ้นใหม่ ยังบ่ทันเป็นสีดำยังเป็นสีขาวอยู่ตัวนี้ เอ๋อเบิดพี่น้องที่มันกำลังเกิดบ่ทันหลาย ไปลุ้นนกกันโฮมใหม่พี่น้องบัดนี้ตามเบิ่งเฮ็ดทานก่อนเนาะตัวนี้คือสิแม่นในก้อนน่ะแห้งพี่น้องดอกงามๆเลย เกิดบ่หลายก็พอได้เล่มอยู่เด้อพี่น้องเอาไปมากก็ได้แกงใหญ่แล้วล่ะตอนนี้ เอาตัวนี้ผึ่งขาลายพี่น้อง นะ เอาไปมากก็หมานอยู่พี่น้องพอได้แกงแต่ว่าเฮ็ดที่ใดมื้อนี้สีบ่ฉูดสาดปานใดเด้อพี่น้อง มีแต่สีออกดำๆมื้อนี้หมานเครื่องตาแหละพี่น้อง ตัวนี้เขาเกิดละโงกเด้อพี่น้องนี่ ดอกน้อยๆดอกเดียว แต่ว่าก็เป็นละโงก ตัวนี้เพียงดำ ปกติโพดนี่เกิดหลายเด้อพี่น้องนี่กำลังเห็นดอกเดียว บางปีที่เกิดเต็มโพนนี่ เป็นเห็ดผึ่งดำ โอ้พุ่นดอกหนึ่งพี่น้องพุ่น จูมยางงาม จูมงามแห้ง มีดอกเดียว เอ้าตัวนี้ผึ่งขาลายพี่น้องอุ้ยจูมยางงาม โอ้ เอาพี่น้องเห็ดถ่านอีกแล้ว โอ้ยเสียดายบานถิ่ม มันจะเกิดพร้อมกันกับมือไปบันโบกทีละนี่ ปืนยังขาวอยู่พี่น้อง อีกดอกหนึง ปืนยังขาวอยู่ หมานของดำอีกแล้ว เอ้าตัวนี้กำลังงะพี่น้องนี่ ปืนยังขาวอยู่ รุ่นนี้พอดีแล้วพี่น้องหนึ่งกินกับตำบักฮง ตำบักฮงเที่ยงๆแหละหนึ่ง วานเฮ็ดใส่บ้าขอทาเด้อพี่น้อง อุ้ยเบิ่งในพี่น้องเป็นสันนี่สิ ถ้ามาท่านตอนจูมบ้าคือสิกากแห้ง ปืนยังขาวอยู่ ไปมากกับมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้มานเฮ็ดถ่านเฮ็ดผึ่งเฮ็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้อง ดอกนี้บ่เอา ดอกนี้ได้บ่อ๋อได้อยู่ตัวนี้ถ้ามาท่านนี่อุ้ย เอากระบุงมาก็เต็มมึงเนี่ย ตาที่ได้แห้ง พี่แม่นเบิดพี่ นี่ไงนี่แต่เห็ดพี่ อ๋อสิเลือกเอาดอกได้พอได้เด้อพี่น้องอ๋อสิพอได้อยู่พี่น้องตัวนี้ บ่ได้ เขา อาสิได้เด้ อามาเมื่อวานเมื่อก่อนพอดี ได้อยู่ตัวนี้ ได้อยู่ ตามอุ้มมีเบิดเอารถพี่น้อง อามาตอนโจมนี่โอ้ยคือสิกากพี่ พอได้ดอกส้มนี่ เลือกเอาดอกพอได้ละพี่น้อง อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้องพูด ดอกสุดยอดเลย นี่อยากได้แต่ยังสิ กำลังกบๆพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง บานแต่ว่ายังงามอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ พูดทองขาวปานเวินอยู่พูด เอ้ามื้อนี้กล่องผมใส่รีโมทคอนโทรลเด้อพี่น้อง อุ้ยถ้ามาเมื่อวานนี่ เมื่อวานพายายเกตไปรออยู่บ้านโบกพี่น้องเล่มจนว่า มาพี่ยังสิได้จูมงามๆพี่แม่นบดพี่ เอากล่องตามมา แม่พี่น้องนะ บานงะพี่น้องมาท่านเถ่าดอกทองยังขาวอยู่ นี่กล่องไหลมาเรื่อยแม่พี่น้อง ปัดสุดท้ายมาหมานเห็ดถ่านเด้อหมานของดำเด้อพี่น้องบาน พี่ นะช่วงเห็ดบ่มีได้เก็บเห็ดถ่านนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ลวกดีๆตำบักฮงเมื่อเขาทาอยู่ พี่ บานอยู่แต่บานสวยพี่น้องนะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง อุ้ยเสียดายเมื่อวานนี้ พากันไปเล่มอยู่ไม้ป่าบันบก ถ้ามาท่านเมื่อวานนี่อุ้ยสุดยอดเลยแหละนี่ ฮะนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะพี่น้อง บ่เอา งาม ตัวนี้งามอยู่ เลือกเด้อพี่น้องพร้อมที่เต็มกระตาแหละตอนนี้ นี่ตัวนี้ขาวๆเอาอยู่ ขาวบ่ตัวนี้ โอ้บ่งามพี่น้องนี่กำลังงะตัวนี้ ทั้งพี่จูมบ่านี่ นั่นมามันถิงถ่ายพี่น้องมันเต็มแดงซ้ำพี่น้องตัวนี้ ดอกงามแห้งเอาไว้ก่อน ตอนนี้กระตากระเต็มแล้วเด้อพี่น้องเต็มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องมาเต็มหย่อนเห็ดถ่าน เป็นดอกบานแต่ก็บ่ทันเถาแห้งดอกพี่น้องยังใส่ได้อยู่ ฮะสิพยายามเสียบพี่น้องหลายดอกอยู่พุ่น สีเบากับสีได้พุ่น อีกดอกนึง มาสิมันมาหมานไม้สองพี่น้องไม้มือเสาบ่คือปานใด จุ่มงามๆ สองดอก บ่ได้พี่น้องนิ่มเลยตัวนี้ นิ่มเลย ตัวนี้คือสิแม่นละโงกเหลืองยักษ์ละพี่น้อง บาน อุ้ยดอกใหญ่แห้ง แต่สิได้ เอาจีปนได้อยู่พี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับผลงานการเดินทางเสาร์วันที่ 24 มิถุนายนปี 66 พี่น้อง ยอดได้ยอดหมานสุดยอดอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ หมายที่มากับป่าบ้านหนองเม็กละพี่น้อง คนส่องป่า หาเห็ดบ่เคยเต็มกระตามื้อนี้เต็มเด้อพี่น้องเต็มจนล้นเลยพุ่น หลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ้งรวมกับเห็ดถ่านละพี่น้องมาหมานเอาเห็ดถ่าน จูมงามๆเลยพี่น้อง อ๋อถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องเดินเดียวก็ได้ ก็บ่ได้เดินเดียวดอกพี่น้องรวมเดินทางนำกัน3คนกับน้องนุงแต่ก็แยกกันหาส่วนยายเกดบ่ได้เดินทางนำพี่น้องมื้อนี้ให้เพิ่นพักผ่อนอยู่บ้าน เพราะว่าสภาพร่างกายก็ยังบ่ทันพร้อมพี่น้อง ละจากอาการป่วยล่ะพี่น้องออกจากโรงพยาบาลมาบ่กี่มื้อ ร่างกายยังอ่อนเพลียอยู่ก็เลยให้พักผ่อนอยู่บ้านพี่น้อง คนส่องป่าก็เดินทางกับน้องนุง บางเทื่อก็แยกกันหาบางเทื่อก็มาพ้อกัน กะหมานทุกคนอยู่พี่น้อง น้องนุงที่ร่วมเดินทางตาหนากับน้องไอ้ตาปอบกะหมานจนบ่มีตาใส่คือกันมื้อนี้ คนส่องป่ากับหมานจนหล่นตาคือกัน ยอดได้ยอดหมานสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้หลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่ ลุ้นนำกันว่าสิไปหมายใดสิหมานเฮ็ดหยังพี่น้อง ลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ่นล่ะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิแม่นกลับบ้านล่ะพี่น้องบัดนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้องมื้อนี้หมานสุดยอดเลยพี่น้องเต็มกระตาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ไปก็ว่าคนส่องป่าหาเห็ดบ่หมานหาเห็ดบ่เต็มกระตาจักเทื่อมื้อนี้เต็มพี่น้อง อย่าว่าคนส่องป่าหาเห็ดบ่หมานเด้อพี่น้องบัดนี้พูนเมื่อมันสิหมาน หล่นกระตาเลยเอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ ผลงานเป็นที่น่าพอใจอีหลีพี่น้องมื้อนี้พูน แรกๆเข้าไม้แรกบ่ปานใดพี่น้องหมานพวกเห็ด ผึ้งรวมทั่วไปนี่ล่ะก็มีห่างๆ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาไม้สอง ไม้สองนี่สุดยอดพี่น้องหมานถึงเห็ดไอ้ผึ้งรวมทั่วไปหมานถึงเห็ดถ่านเห็ดดอกทั่วไปละพี่น้องจนเต็มกระตา สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ยอดได้ยอดหมาน บ่อลังการแต่ก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ